สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ชวนพี่น้องดื่มกาแฟฮะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ กาแฟตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของช้างสารเน็ตเวิร์กครับผม ยี่ห้อ VICHES PLUS ครับ กาแฟตัวนี้ผมดื่มเป็นประจำทุกวันฮะ ทุกเช้า ทุกกลางวันแล้วก็ทุกเย็น แต่ตอนนี้ดื่มเช้าเย็นพอแล้วฮะ เมื่อก่อนนี้3เวลาเลยครับ รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นอะไรดีขึ้นฮะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น <laughs> ครับ นี่ฮะ กาแฟตัวนี้ครับ VICHES PLUS ครับผม เป็นผลิตภัณฑ์ของช้างสารเน็ตเวิร์ก ดื่มทุกวันฮะ ดื่มทุกวัน เนี่ยฮะ วันนี้ก็แก้วที่2เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก ถั่งเช่าฮะ ถั่งเช่า บรรจุ มีส่วนประกอบของถั่งเช่านี่ 4% มิลลิกรัมฮะ เหมาะสำหรับผู้ที่สูงอายุฮะ ผู้ที่สูงอายุก็ดื่มได้นะฮะ มีใบอย.มีอย.รับรองนะฮะ มีอย.รับรอง ถูกต้องตามกฎหมายฮะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายฮะ ไม่มีผลข้างเคียง สุภาพสตรีก็ได้ ผู้ชายก็ดี <laughs> อันนี้บอกเลยนะฮะ สำหรับสุภาพบุรุษก็ดื่มได้ สุภาพสตรีก็ดื่มดี ผู้ชายนะฮะ บอกได้เลยว่าอาทิตย์เดียวฮะ เห็นผลนะฮะ เห็นผลแน่นอน รับรองได้ <laughs> ครับผม กาแฟ VICHES PLUS นะฮะ กาแฟเพื่อสุขภาพฮะ สำหรับ ท่านชายและท่านหญิงนะฮะ ท่านหญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ ก่อนที่ประจำเดือนจะมาเนี่ย โอ้โห ปวดทรมานน่าดูเลยเนี่ยนะฮะ ดื่มกาแฟนี้ไปสักระยะหนึ่งฮะ แล้วท่านจะไม่รู้สึกเลยว่า ประจำเดือนของท่านจะมาตอนไหนอ๋อมาอาจจะรู้สึก <laughs> รู้สึกครับ รู้สึกว่ามาตอนไหน แต่ว่าจะไม่เจ็บไม่ปวดนะฮะ ครับผม แล้วก็ท่านที่สายตาฝ้าฟางนะฮะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะ สายตาฝ้าฟาง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่ง ทานกาแฟแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยหิวข้าว ไม่ค่อยหิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ หมายถึงว่าทานได้น้อย น้ำหนักของเราก็จะ ไม่เพิ่มขึ้นเยอะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดโรคภัยไข้เจ็บจะค่อยๆหายไป อันนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคนะฮะ แต่เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่ง แต่ว่าเขาจด ลิขสิทธิ์ในรูปของ กาแฟฮะ กาแฟครับผม เพราะว่า ส่วนมากแล้วจะมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งนั้นเลยฮะครับผมฮะ ท่านที่สนใจก็ add inbox มาได้เลยนะฮะ ที่เฟซบุ๊กที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่แหละ <laughs> ครับผมไม่แพงครับไม่แพง ไม่แพงครับมีราคาสมาชิกด้วยราคาหมายถึงว่าราคาสมาชิกที่จะไปจำหน่ายขายต่อและท่านที่สำหรับท่านที่ทานประจำเนี่ยฮะครับผมราคาไม่แพงฮะไม่แพงเหมือน บางคนบอกว่า บางคนบอกว่าจะแพงนะฮะแต่ไม่แพงไม่แพงครับผมขอบคุณครับ